10 อันดับยูทูบเบอร์ไทยที่มาแรงแซงทางโค้ง อย่างที่แอดได้บอกข้างต้นว่า คลิปนี้ไม่ใช่การจัดอันดับจำนวนผู้ติดตามแต่อย่างใด ฉะนั้นไม่มามากกันเนาะ ก่อนจะไปดูคลิปกันท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนรายการ SPY ได้แล้วที่ QR Code นี้ หรือมีตัวเลขที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะ และอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ SPY ด้วยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 10 PRIMKUNG ช่องนี้พูดได้คำเดียวว่าเฉียบ อ่ะเอาไป5คำก็ได้เฉียบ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  โดย PRIMKUNG สร้างช่องนี้มาตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน ปี 2012 ยอดวิวการดูรวมก็ปาไปกว่า 1,062 ล้านวิว โดยในช่องนี้ก็ได้มีรายการต่างๆมากมายให้ทุกคนได้ขำไม่หยุดไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว ซึ่งยอดฐานทัพแฟนคลับก็มากไปถึง 4.8 ล้านคน ยอดคอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิปก็มากถึง 3,100 คอมเมนต์
จะกินเข้าไปปุ๊บ ว้าว เอ้า ผมถ่ายคลิปตอนกลางวันนะคุณผู้ชม
อันดับที่ 9 SARAN ในช่วงที่ผ่านมาช่องนี้ก็ได้ปล่อยผลงานเพลงออกมาให้กับแฟนๆได้รับฟังมากกว่า 10 ผลงานเพลง ซึ่งยอดรับชมรับฟังก็ถล่มทลายเลยทีเดียว และช่องนี้เข้าร่วม YouTube เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปี 2017 ยอดวิวการดูรวมก็ปาไปกว่า 318 ล้านครั้ง และมีฐานทัพแฟนคลับมากถึง 838,000 คน ยอดคอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิป 2,400 คอมเมนต์
เธอไม่ต้องด่วนสรุปหรือเธอไม่ต้องเร่งผลในการวิจัยต้องใช้เวลาไม่ใช่เพียงแค่เส้นผม รูปร่างและลักษณะของเธอก็งามเช่นหงส์เธอเลยไม่ควรจะวรนุชเธอควรจะมนุษย์เช่นผมโอเคและนี่สรัน
อันดับที่ 8 My Mate Nate ช่อง My Mate Nate หนุ่มหล่อจากแดนนกอินทรีที่กลายมาเป็นยูทูบเบอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่ประเทศไทยแบบเต็มตัวโดยช่องนี้มีความบันเทิงความสนุกสอดแทรกด้วยสาระความรู้การทดลองแบบ infinity หรือความสนุกแบบไม่จำกัด โดยช่องนี้เข้ามาเป็น YouTube เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2014 ยอดวิวการดูรวมปาไปมากถึง 2,408 ล้านครั้ง และยอดผู้ติดตามก็มากกว่า 11 ล้านคน คอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิป 3,300 คอมเมนต์
เราจะแหกคุกนี้ให้ได้ นี่คือคุกกลางอำเภอ My Mate Nate และเรามีผู้คุมสุดโหดนายกับเอ็ม
7. เฟสเฟ่คลิป เรียกได้ว่าช่องนี้เป็นตำนานอย่างแท้ทรูแก๊งบอยแบนด์สายเกรียน เรียกได้ว่าลูกพี่เหล่านี้เป็นยุคบุกเบิกและเป็นไอดอลของใครหลายๆคนเลยทีเดียว ซึ่งเดือนที่ผ่านมาช่องนี้ก็ได้กลับมาอัปโหลดคลิปที่เป็นกระแสอีกหนึ่งคลิป หลังจากไม่ได้อัพคลิปมามากกว่า 2 ปี ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่คลิปล่าสุดอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของช่องนี้โดยช่องเฟสเฟ่เข้ามาเป็น YouTube เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมปี 2011 ก็ปาไปกว่าเกือบ 10 ปีแล้วแหละ จำนวนการดูรวม 932 ล้านครั้ง โดยช่องนี้มียอด Subscribe กว่า 4 ล้านคน และมียอดคอมเมนต์รวมแต่ละคลิปโดยเฉลี่ย 9,200 คอมเมนต์
ขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากขยับเข้าไป
โอ้ยสัตว์ มึงจะขยับอะไรนักหนาเนี่ย
อันดับที่ 6 นุชวิลาวัน Channel ช่องนี้เป็นช่อง Official ของนักร้องลูกทุ่งเสียงดี ที่เดือนที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีคลิปที่เป็นกระแสยอดวิวปาไปกว่า 12 ล้านวิว นั่นก็คือผลงาน cover เพลง รักควรมี 2 คน นุชวิลาวัน featuring กับธัญญาอาสยาม โดยช่องนี้เข้ามาเป็น YouTube เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2013 ยอดวิวการดูรวมทั้งหมด 76 ล้านวิว โดยช่องนี้มีฐานทัพแฟนคลับมากกว่า 317,000 คน และยอดคอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิป 3,000 คอมเมนต์
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังได้ กะหัวใจ
อันดับที่ 5 วุฒิป่าบอน Channel วุฒิป่าบอนเป็นนักร้องเสียงดีอีกหนึ่งคนที่ปล่อยผลงานเพลง ก่อนวันสุดท้าย อยากบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยิน ออกมาเพียง 3 อาทิตย์แรก ยอดวิวก็ปาไปกว่า 10 ล้านกว่าครั้ง โดยช่องนี้เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมปี 2014 ยอดวิวการดูรวมทั้งหมด 583 ล้านครั้ง ยอด Subscribe ก็ปาไปกว่า 1.4 ล้านคน ยอดคอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิปอยู่ที่ 6,900 คอมเมนต์
อย่าบอกรักฉันในวันที่ฉันไม่ได้ยินอย่ายิ้มให้กันอย่าทำในสิ่งที่ฉันอ้อนวอนในตอนที่มันสายอย่าปลอบฉันให้ฉันรู้
อันดับที่ 4 ก้อยอรณสา ช่างนี้เป็นช่างไลฟ์สไตล์ฉบับสาวๆ ที่เรียกได้ว่าเดือนที่ผ่านมามีคลิป reaction ของเธอ ที่แชร์กระหน่ำบนโลกโซเชียล ถูกพูดถึงมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบนโลกทวิตเตอร์และ TikTok เองก็ตาม เป็นคลิป reaction ลลิสา MV mini vlog ก็ปั่นวิววนไปสิคะ โดยยอดวิวรวมก็ปาไปกว่า 3,585,001 ครั้ง โดยช่องนี้เข้าร่วมเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมปี 2006 แหม่เรียกได้ว่าเปิดช่องนี้มาตั้งแต่ยุคบุกเบิกของ YouTube เลยทีเดียว โดยยอดวิวการดูรวมทั้งหมด 4,300,000 ครั้ง ยอดผู้ติดตาม 68,700 คน อันดับที่ 3 Illslick แน่นอนว่า Illslick เป็นนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังที่มีจุดเด่นตรงน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์สุดๆ และลูกพี่ไม่ง้อ auto-tune ในการร้องเพลง โดยในเดือนสิงหาคมลูกพี่แกก็ได้ปล่อยผลงานเพลงออกมา หลับตาแล้วเดินหน้าต่อ ซึ่งมียอดวิวรวมปาไปกว่า 33 ล้านครั้งแล้วแหละ โดยช่องนี้เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2014 และยอดวิวการดูรวมทั้งหมด 3,000 ล้านครั้ง ยอด Subscriber ก็ปาไปกว่า 5.5 ล้านคน และยอดคอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิปอยู่ที่ 7,600 คอมเมนต์
แล้วเดินหน้าต่อเพราะฉันยังไม่กล้าพอเหมือนคนไม่รู้จักกันเธอเจอกับฉันแล้วทำหน้างอเหมือนฉันเป็นไอ้บ้า
อันดับที่ 2 SpriteDer SPD เรียกได้ว่าลูกพี่เขาก็ได้เขียนบอกไว้แล้วว่าช่องนี้เป็นช่องแห่งการให้ แน่นอนว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักลูกพี่คนนี้อย่างดี และยอดดูเฉลี่ยแต่ละคลิปก็คือสูงมากๆ โดยช่องนี้จริงๆแล้วเปิดช่องมาตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน ปี 2014 และยอดการดูรวม 642 ล้านครั้ง ฐานทัพแฟนคลับก็ปาไปกว่า 7,100,000 คน และยอดคอมเมนต์เฉลี่ยแต่ละคลิปตกอยู่ที่ 12,400 คอมเมนต์เลยทีเดียว
ผมจ้างคุณออกจากงาน 100,000 บาท ออกตอนนี้เลย 100,000 บาทจะเป็นของคุณ โทรไปหาเจ้านาย ผมลาออกแล้วครับ เอาไปเลย 100,000 บาท ทั้งกล่องนี้เลย วันนี้นะครับ ทุกคนอยู่กับช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งหรือเรียกผมสั้นๆว่า Mr. Beast Thailand นะผม ซึ่งวันนี้ผมมาทำตาม
อันดับที่ 1 ยูทูบเบอร์ไทยที่มาแรงแซงทางโค้งนั่นก็คือ RUOK โดยช่องนี้เป็นช่องเกมระดับมืออาชีพ ที่จะโชว์ให้คุณได้เห็นเกี่ยวกับไฮไลท์การเล่นเกม Garena Free Fire โดยแอดคิดว่ายอดวิวส่วนใหญ่ก็น่าจะมาจากต่างประเทศนะ เพราะคอมเมนต์ส่วนใหญ่แล้วเป็นภาษาปากีสทั้งนั้นเลย โดยช่องนี้ได้เข้ามาเป็นสมาชิก YouTube เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2016 ยอดวิวรวมก็ปาไปกว่า 520 ล้านครั้ง โดยยอด Subscriber รวม 8,900,000 คน แต่ทว่าในยอดนั้นกว่า 4,600,000 คนมาจากต่างประเทศ และคอมเมนต์เฉลี่ยรวมแต่ละคลิปคือ 27,500 คอมเมนต์แต่ละคลิป แหม่ช่องนี้สายเกม Free Fire น่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าคุณภาพ Number one เลยแหละ เป็นยังไงกันบ้างล่ะเพื่อนๆชอบช่องไหนเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ถ้าเป็นแอดนะแอดชอบช่อง SPY มากๆเลยอ่ะ ถึงแม้เขาจะตกอันดับไปไกลไกล เอ๊ะ ไม่เคยขึ้นอันดับเลยนี่นา แม่ก่อนจากกันไปเพื่อนๆสามารถสนับสนุนรายการ SPY ได้ที่ QR Code นี้เลย ขอบคุณทุกการสนับสนุน ขอบคุณครับ และเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย